เมาริซิโอ โปเช็ตติโน่ ผู้จัดการทีมเชลซีเผยว่าการเปลี่ยนโคล พาลเมอร์เพลย์เมกเกอร์คนสำคัญออกจากสนามในเกมเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-2 เป็นเพราะนักเตะมีอาการล้าเท่านั้น แข้งทีมชาติอังกฤษทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมจนเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกของสโมสร แต่ในเกมที่บรามอนเลนเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาที 74 ทำให้เกิดความกังวลว่านักเตะจะบาดเจ็บและส่งผลกระทบต่อทีม เมื่อถูกถามว่าพาลเมอร์ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าถึงต้องเปลี่ยนตัว ทางนายใหญ่ชาวอาร์เจนตินากล่าวว่า ไม่ ผมคิดว่าเขารู้สึกเหนื่อย ความรู้สึกของผมคือเขาเหนื่อย คานี่ชุกเวเมกาเป็นอีกนักเตะในตำแหน่งหมายเลข 10 ที่สามารถเล่นตำแหน่งนั้นและทำหน้าที่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องปกป้องเขา เขาทำงานอย่างหนักในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเหนื่อยมากกว่าปกติ เราต้องปกป้องเขาหลังจากทำประตูที่ 2 และพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ